ยิ่งทิ้งของได้ชีวิตก็มีความสุขนะครับฟูมิโอะนะครับไม่ได้เริ่มจากอยากเป็น minimalist นะครับเขาแค่รู้สึกว่าของเยอะเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกถูกเหมือนครอบงำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหนังสือกล่องของสะสมต่างๆนะครับทุกอย่างเนี่ยเหมือนกำลังเป็นเจ้าของตัวเขา แทนที่เขาจะเป็นเจ้าของมัน แล้วเขาก็เริ่มทิ้งชิ้นแรกนะครับชิ้นที่สิบจนถึงชิ้นที่พันจนวันหนึ่งนะครับที่ห้องเขาเนี่ยเหลือแค่เบาะโน้ตบุ๊กผ้าเช็ดตัวกับถ้วยกาแฟหนึ่งใบ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากการที่เขาเริ่มรู้จักการทิ้งของนะครับหนึ่งคือมีเวลาเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับไม่ต้องคิดเยอะว่าจะใส่อะไรจะใช้ของชิ้นไหน สอง รู้สึกตัวเบาทั้งกายและใจ ไม่มีอะไรให้ต้องเก็บนะครับต้องเช็ดต้องซ่อมนะครับทุกวันเนี่ยเหมือนได้หายใจโล่งขึ้น สาม คือเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ เพราะเกิดเราเนี่ยไม่ซื้อของใหม่มาแข่งกับใครนะครับเราก็กลับมารู้จักคำว่าพอในแบบของตัวเอง สี่ ค้นพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องซื้อของมาก็ได้นะครับฟูมิโอะเนี่ยเขียนไว้เลยว่าตอนที่มีของน้อยที่สุดเขาเนี่ยมีความสุขมากที่สุดในชีวิตแล้ว แล้วเราลองทำอะไรได้บ้างนะครับ คือเริ่มจากทิ้งของแค่หนึ่งชิ้นในวันนี้นะครับ ไม่ต้องฝืนตัวเองแค่ลองถามว่าของชิ้นนี้มันยังมีความหมายกับเราจริงๆไหม ถ้าคุณลองไปเปิดห้องเก็บของหลายๆอย่างเนี่ย คุณก็เก็บมานานแสนนานแล้ว บางอย่างนี่มันมันไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกัน นี่ที่บ้านผมก็ทิ้งของที่มันแบบเออไม่จำเป็น ไม่รู้เก็บไว้มันก็ไม่มีเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา หรือถ้าเกิดคุณทิ้งมันไม่ได้จริงๆ สิ่งที่คุณต้องทำคือหยุดซื้อของใหม่อันนั้นน่ะเข้ามาในบ้านก่อน ไม่งั้นมันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งนะครับ สิ่งที่มันหนักเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราถือ แต่นะครับมันอยู่สิ่งที่เราเนี่ยไม่รู้จักยอมปล่อยวางเลยสักทีนะครับ ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ใช่ชีวิตที่ขาดนะครับ แต่มันคือชีวิตที่ชัดว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่ใช่ และคุณอาจจะไม่ต้องถึงขั้นทิ้งของทุกอย่างนะครับ เพราะในบ้านคุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลย แต่แค่เริ่มต้นนะครับ จากการทิ้งความรู้สึกว่าต้องมีของเยอะเนี่ยถึงจะมีค่าแค่นี้ก็พอแล้วครับ